ซิบกันเลยค่ะคุณลุง
แต่มาภูมินเดี๋ยวกระซิบให้ฟัง เดี๋ยวรอไหว้พระกันก่อน
อาจจะรอบันทึกฟังด้วยครับ
เดี๋ยวลุงจะเล่าพร้อมกันเลย
ค่ะ
ค่ะรอฟังค่ะ
จ้ะ
เล่าเล่าค่ะคุณลุง
ขออนุญาตนั่ง
เรียนแบบพม่า จังหวัดน่านพม่าเขาก็มาเคยครองจังหวัดเราสองร้อยกว่าปี
ได้ยังพูด
เขาจึงจินตนาการวาดรูปพม่าเอามาเป็นจิตรกรรมวัดภูมินทร์ ดังเพราะคำกระซิบ
ค่ะพูดด้วยดิ
ภาพนี้วาดมาร้อยห้าสิบกว่าปี เรามาเที่ยวจังหวัดน่านจะเห็นภาพนี้ทั้งนั้น
นั่งตรงไม่ได้หรอ
โรงแรมร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว
รอไปถ่าย
จะมีภาพปู่ม่านย่าม่าน แต่ถ้าเราจะให้เขากระซิบให้ฟังนี่เขากระซิบกันไม่ค่อยเป็นนะ
อืม
เขาจะมีภาพให้เราดู แต่ถ้ามาภูมินทร์วันนี้ไม่เสียเที่ยวเดี๋ยวลุงจะกระซิบให้ฟัง เพราะวันหนึ่งเนี่ยผมกระซิบสามสิบกว่ารอบ
ค่ะ
ที่มากันก็จะมาเล่าให้ฟัง เพราะเขาต้องการมาดูไง
ค่ะ
ว่าเขากระซิบยังไงลุงก็จะมากระซิบให้ฟังสามสิบกว่ารอบ พอสามโมงเย็นลุงไม่เอาแล้วไม่ไหวเสียงแห้ง เสียงหมด กระซิบจนหมดเสียงนะ
ค่ะ
อ้าวเชิญครับมาทางนี้ลุงจะกระซิบให้ฟัง
ค่ะ
อ้าวมารวมกันเลย
ป่ะ ป่ะ
อ้าวมาลุงจะกระซิบให้ฟัง เราจะได้รู้ว่าเขากระซิบกันยังไง แล้วคำที่ลุงจะกระซิบให้ฟังนี้ คำกระซิบมันก็อยู่ในห้องข้างล่างนะเขามีคำกระซิบด้วย เป็นคำเมืองคำไทยอยู่ในห้องข้างล่าง สงครามโลกครั้งที่สองวัดภูมินทร์ก็ได้ลงธนบัตร หนึ่งบาทรอแปดนี่วัดภูมินทร์ เป็นวัดต่างจังหวัดแห่งเดียวของเมืองไทยที่ได้ลงธนบัตรคือวัดนี้ ข้างล่างเขามีให้บูชานะไปแจกกันเป็นฝันถุงปีใหม่ ใบละสิบบาทเท่านั้น ข้างล่างในห้องนะ
อืม ค่ะ
คำกระซิบก็อยู่ในห้อง อ้าวเตรียมบันทึกเลยเดี๋ยวลุงจะกระซิบให้ฟัง ใครจะถ่ายรูปเดี๋ยวรอก่อนนะให้ลุงกระซิบก่อน
ค่ะ
ลุงกระซิบเสร็จเดี๋ยวถ่ายกันต่อ
ค่ะ
ยัง
ค่ะได้แล้วค่ะ
อ่ะลุงจะกระซิบให้ฟังเลย ใครจะถ่ายรูปรอเดี๋ยวลุงกระซิบเสร็จถ่ายต่อ เดี๋ยวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลุงกระซิบเสร็จถ่ายต่อเลย
ค่ะค่ะกระซิบเลยค่ะ
เพราะลุงจะไปขายของข้างล่างต่อ
ค่ะกระซิบเลยค่ะคุณลุง
นี่ อ้าว บันทึกเลย ได้มาภูมินได้ฟังแล้วกระซิบรัก
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าโชคดีเพราะจังหวะลุงขึ้นมาพอดี
ค่ะ
นานๆลุงจะขึ้นมาสักพังมันมาบ่อยๆไม่ไหวเสียงหมด ความรักของพี่นี้ จะฝากไว้ในน้ำ ก็กลัวน้องจะหนาว หากจะฝากน้องไว้บนอากาศกลางหาว ก็กลัวเมฆหมอกจะบังความรัก ของพี่เสีย หากจะฝากน้องไว้ในคุ้งในข่วง ก็กลัวเจ้าเมืองมาเจอจะแย่งน้องของพี่ไป จึงฝากไว้ในอกในใจของชายพี่นี้ ให้มันล่ำลองลำพีลำพัน อะไรหา ยามหลับแลสะดุ้งตื่น ก็ไม่หาย คลา คิดถึง นี่กระซิบเป็นคำไทย เดี๋ยวจะลืมคำที่ผมกระซิบนะ คำกระซิบมันอยู่ในห้องข้างล่างเลย เขามีกระซิบเป็นคำไทยคำเมืองที่มันไอฮิไอฮีอยู่ข้างล่างนู่น เดี๋ยวไปดูได้นะฮะ ธนบัตรมีให้บูชาครับใบละสิบบาทเท่านั้น เป็นฝันถุงปลุกเสกแล้วข้างล่างมีครับใบละสิบบาท เดี๋ยวลุงก็ไปอยู่ข้างล่างนั่นแหละเอาเชิญเลยครับถ่ายรูปกันเลย เอาถ่ายรูปเลย
ขอบคุณค่ะคุณลุง
จ้า